อัปเดตใหม่ล่าสุด คุณไม่สามารถใช้ฟีเจอร์ได้ในขณะนี้ เราจำกัดความถี่ในการโพสต์ ใครเจอแบบนี้อยู่บ้างครับ เรามารู้เหตุผลกันครับว่าทำไมแพลตฟอร์มต่างๆ รวมถึง Facebook นะครับทำไมถึงจำกัดความถี่ในการโพสต์ หนึ่งนะครับ ลดความน่าเบื่อน่ารำคาญ เพราะว่าคุณเนี่ยโพสต์ซ้ำๆบ่อยๆ เนื้อหารู้สึกว่าไม่น่าสนใจ เป็นเนื้อหาซ้ำผิดลิขสิทธิ์ เลยทำให้แพลตฟอร์มต่างๆ มีฟีเจอร์นี้ขึ้นมาเพื่อจำกัดความถี่ในการโพสต์ของคุณ ไม่อยากให้คุณโพสต์บ่อย จนเกินไปแล้วก็อยากให้คุณเนี่ยพัฒนาคอนเทนต์เนื้อหาที่น่าสนใจด้วยครับ สองครับ เพิ่มคุณภาพในการทำคอนเทนต์ บางครั้งคุณก๊อปปี้มาจากอะไรครับ บางครั้งลงแพลตฟอร์มนี้โหลดจากอีกแพลตฟอร์มมาเลย มีโลโก้แพลตฟอร์มติดมาด้วย เช่น คุณลง Facebook แต่คุณโหลดจาก TikTok นะครับ เข้ามา Facebook ก็เลยมองว่า อ้าว ผิดลิขสิทธิ์ คุณมีคอนเทนต์ซ้ำ ลงแพลตฟอร์มอื่นแล้วมาลงแพลตฟอร์มเราด้วย อาจจะไม่น่าสนใจก็ได้ อาจจะผิดลิขสิทธิ์ ติดลิขสิทธิ์จากแพลตฟอร์มนั้นเข้ามาก็ได้ครับ เลยทำให้ถูกบล็อก ถูกแบนบัญชี อย่างที่คุณเจอปัจจุบันนี้ครับ ข้อ สาม สร้างคุณภาพคอนเทนต์เนื้อหาที่ดีขึ้น การจำกัดความถี่นั่นหมายถึงว่าถ้าหลักการจิตวิทยานั่นหมายถึงว่าเขาต้องการให้คุณเนี่ยทำคอนเทนต์ที่ดีกว่าที่ทำอยู่ เพราะการโพสต์แบบนี้บ่อยๆ ต่อให้คุณโพสต์เช้าสายบ่ายเย็น แต่เป็นคอนเทนต์ลักษณะเดิม ไม่ได้มีเนื้อหาดัดแปลงใหม่ๆเลย มันดูไม่น่าสนใจแล้วก็ไม่ดัน engagement ของ Facebook หรือแพลตฟอร์มต่างๆ จึงถูกจำกัดความถี่ในการโพสต์ ถ้าแพลตฟอร์ม Facebook หรือ ไอ จี จะแจ้งประมาณนี้ แต่ถ้าแพลตฟอร์มอื่นๆอาจจะมีรูปแบบการแจ้งสถานะที่แตกต่างกันไปด้วยครับ ข้อ สี่ ครับ เพิ่มการมีส่วนร่วม หมายถึงว่าการที่คุณเนี่ยจะผลิตคอนเทนต์ออกมาเนี่ยแล้วไม่ดีเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าโพสต์ลงไปโพสต์ส่งๆเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรในเรื่องของการมองเห็น เลยถูกจำกัดความถี่ไว้ก่อนดีกว่า เพื่อให้คุณเนี่ยไปผลิตคอนเทนต์ที่น่าสนใจจะได้เพิ่มการมีส่วนร่วมในการมองเห็นในเรื่องของ Organic Post Organic Search มากขึ้นด้วยครับ ในแพลตฟอร์มต่างๆ ก็จะเป็นแบบนี้ด้วยนะครับ การแก้บล็อกที่ง่ายที่สุดนะครับ หรือว่าการแก้ปัญหาตรงนี้ที่ง่ายที่สุดไม่ว่าแพลตฟอร์มใดๆนะครับ วันนี้เรามีตัวอย่างรูปนะครับ เป็นแพลตฟอร์ม Facebook หรือ Meta นะครับ ที่เราเนี่ยแก้ปัญหาแก้บล็อกแก้แบนบัญชีตรงนี้ด้วยตัวเองครับ มาให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นแล้วก็เป็นตัวอย่างของทุกคนด้วยนะครับ ข้อหนึ่งเลยนะครับก็คือรอระยะเวลาอาจจะรอประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขึ้นไปก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง สองครับ ดูกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ง่ายๆเลยครับ อาจจะมีการแจ้งสถานะมาเลยนะครับว่าสถานะเนี่ยกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยเขาแจ้งอะไรมาบ้าง เราควรทำอะไรบ้าง ตรงนี้สามารถทำตามที่ Facebook หรือแพลตฟอร์มต่างๆ แนะนำได้เลยนะครับ ข้อที่สามครับ จริงๆเราทำให้ดูไปแล้วนะครับ นั่นก็คือง่ายที่สุดคือรายงานสถานะที่ผิดปกติไปยังแพลตฟอร์มโดยตรงครับ Facebook ก็มี ไอ จี ก็ได้ TikTok ก็มานะครับ แล้วอย่างหนึ่ง YouTube ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ตรงนี้ก็แค่รายงานสถานะที่มีปัญหาไปยังแพลตฟอร์มต่างๆ เท่านั้นเองครับ ข้อที่สี่ครับอันนี้เช็คอีเมลของคุณก่อนครับว่ามีอะไรแจ้งมาหรือเปล่า มีการแจ้งสถานะรายงานอะไรมาหรือไม่ เมื่อคุณเช็คแล้วถ้ามีก็คลิกตามก็อ่าน แล้วดำเนินการตรวจสอบแก้ไขตามที่แพลตฟอร์มนั้นแจ้งมาได้เลยครับ ง่ายมากๆเลย ข้อที่ห้าครับ advance ขึ้นมาหน่อยนั่นก็คือติดต่อฝ่ายสนับสนุนครับ แพลตฟอร์มต่างๆย่อมมีช่องทางในการติดต่อฝ่ายสนับสนุนอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มใดก็ตาม แต่บอกไว้ก่อนนะครับ การที่คุณไม่ได้จ่ายเงิน การที่คุณไม่ได้ support แพลตฟอร์มนั้นให้มีการเติบโตหรือมีคนใช้งานมากขึ้น อาจจะไม่ได้รับความช่วยเหลือตามที่คุณต้องการจริงๆก็ได้ อันนี้แอบบอกไว้เลยนะครับ ต่อมาครับ ข้อที่หก อันนี้ง่ายแสนง่ายครับ สำหรับใครก็ตามนะครับ ที่ต้องการปรึกษาสอบถามในเรื่องของการตลาดออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นปรึกษาทำการตลาด รวมไปถึงแก้บล็อกแก้แบนบัญชีต่างๆนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามเราได้ครับ เรามีแอดมินคอยตอบคำถาม และช่วยคุณแก้ปัญหาได้เลยครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบข้อมูลดีๆ อย่างนี้นะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ แล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามมาที่ช่องทางใดๆของเราก็ได้นะครับ เราตอบคุณทุกคำถามจริงๆ แล้วก็อย่าลืมนะครับ สามารถกดสนับสนุนเพื่อเป็นค่าชากาแฟให้เราได้ด้วยครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ